The spotlight, the spotlight, the spotlight. The spotlight, the spotlight, the spotlight. The spotlight, the spotlight, the spotlight. Shining bright on the fields tonight.
The Spotlight วันนี้จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับแม่พันธุ์เกรดพรีเมียมของเล็กอุทัยนะคะ ห่างหายไปนานเลยค่ะกับพี่เล็กนะคะ เราไม่ได้มาอัปเดตกันเป็นปีแล้วนะคะ วันนี้เชงยืนอยู่ท่ามกลางแม่พันธุ์เกรดพรีเมียมที่พี่เล็กคัดเอาไว้ค่ะ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้คือแม่พันธุ์ที่คัด ส่วนคอกด้านหน้านั้นนะคะ จะเป็นเด็กปั้นของพี่เล็กค่ะ ซึ่งตรงนั้นน่ะก็ไม่ธรรมดาเลยนะคะ แต่ละตัววันนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ดูกันค่ะ ที่แน่ๆเลยตรงนี้นี่นะคะ ก็มีแม่พันธุ์ยักษ์อย่างแม่ปีใหม่นะคะ แม่ของเพชรสยามอยู่ที่นี่ด้วย แล้วก็เพิ่งให้ลูก ตัวพิเศษตัวล่าสุดเป็นน้องของเพชรสยาม น้องของดวงตะวันน้องของอาทิตย์อุทัยนะคะ มีชื่อว่านิวเยียเป็นตัวล่าสุด อันนี้คือความพิเศษสุดๆนะคะ เป็นลูกของอัศวินกับแม่ปีใหม่ แล้วก็ยังมีลูกเผือกที่เพิ่งคลอดกับแม่แจ่มจันทร์ซึ่งเป็นเผือกยักษ์นะคะ ที่มาจากสายของบ้านลุงยูนลาดยาวนะ อันนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าควายเกรดพรีเมียมของพี่เล็กจะมีตัวไหนบ้างค่ะ ควายตัวนี้มีชื่อว่านิวเยียร์ค่ะ เกิดวันที่ 14 ธันวาคม 2567 วันที่ถ่ายทำอายุ 5 เดือน 6 วัน เจ้าของคือเล็กอุทัยฟาร์ม ควายงาม เมืองอุทัยธานี
ตัวนี้ลงผมว่ามันเป็นควาย กระดูกใหญ่ กระดูกใหญ่ที่เนื้อเยอะด้วย
ค่ะ
แล้วมันก็ทำไปมามันก็น่ารักมันเนาะ
<laughs>
<laughs> ทีแรกไม่อยากมองมันเลย
ไม่อยากมองแต่เพราะอยากได้ตัวเมีย
ใช่เราอยากได้ตัวเมีย
เอาว่าตอนแรกทำไมอ๋อตัวนี้ แม่ปีใหม่ผสมกับอัศวินเพราะว่าตอนนั้นอัศวินมาอยู่ที่นี่
ใช่ครับ ก็ ทับจริง
ค่ะ
ก็หวังมากเลยนะหวังมากๆว่า
จะเป็นตัวเมีย <laughs>
จะเป็นตัวเมียสักตัว แล้วตัวอาการแม่ปีใหม่เนี่ยคือก่อนหน้านี้
ทั้งดวงอาทิตย์ดวงตะวัน
เขาจะเป็นแบบ ช่วงท้องดวงตะวันท้องให้อาทิตย์ก็จะค่อนข้างแบบเป็นจ่าฝูงคุมก็หมด
ค่ะ
พอท้องให้เจ้าเนี่ยมันอาการกลัวเขา
ค่ะ
ไม่สู้ตัวไหนเลยมันคงเป็นตัวเมียแล้วมั้ง
ค่ะ สงสัยจะเป็นตัวเมียแล้วเนาะ
เอาเข้าจริงก็เป็นตัวผู้เหมือนเดิม
แต่เป็นตัวผู้ที่พิเศษตั้งแต่วันแรกเลย
ใช่เป็นควายที่กระดูกใหญ่ ยาวแบบ รู้เลยว่าอย่างเงี้ยไม่พลาด
นิวเยียร์คือลูกควายที่มีกระดูกโครงสร้างใหญ่เห็นชัดเจนตั้งแต่แรกเกิดนะคะ ไม่เพียงแค่กระดูกใหญ่แต่นิวเยียร์ยังมีเนื้อเยอะ ถ้ายกตัวอย่างเปรียบเทียบก็คล้ายกับวัวบรามันที่มีเนื้อหนังหนาๆมีคอเป็นชั้นๆ
คือเราเห็นทั้งหมดอะ
ค่ะ
ชุดโลกของแม่ปีใหม่ตั้งแต่เพชรสยาม
ค่ะ
มาดวงตะวันมาเจ้าอาทิตย์ก็ ไอ้นี่มันจะเป็นอะไรที่แบบ ใหญ่ยาว
ใหญ่กว่าเพื่อนเลย วิผม
สูงยาวแบบ แล้วก็ ดูตรงคางมาดิมึง
ใช่คอย้อย
เนี่ย เนื้อหนังหนาย่นมาเลย
ฮะ
เราก็ว่ามันเคยเห็นเนี่ยพวกดวงตะวันพวกนั้นมัน
ไม่ถึงอะ
ไอ้นี่ดีกว่า
อันนี้จะดีกว่า
อันนี้ตูโตกว่า
กระดูกแข้งขาเนาะพี่เล็ก
ใช่ ไอ้คำว่าควายงามเนี่ย ถ้างามแล้วตัวเล็กๆอ่ะผมว่า
ไม่
<laughs> มันเราอาจจะไม่ค่อย
มัน
ได้มีคุณค่ามาก
ค่ะ
มันต้องงาม
แล้วใหญ่ด้วย
แล้วต้องใหญ่
ไม่เพียงแค่รูปลักษณะของนิวเยียร์ที่โดดเด่นฉายแววเหนือกว่าควายในรุ่นเดียวกันแต่พันประวัติของนิวเยียร์ก็ไม่ธรรมดาค่ะเพราะว่ามาจากเหล่าควายใหญ่ยักษ์ของอุทัยธานีอีกด้วย ไล่จากสายแม่ของนิวเยียร์คือแม่ปีใหม่ แม่ปีใหม่ตัวนี้เป็นควายที่เกิดจากแม่ช้างคอกพี่กุ้งลาดยาว
กินหญ้ากันอิ่มสิกินน้ำก่อน
กับพ่อคือภูพญาต้นสายมาจากคอกของลุงนบ
ไปกินได้ลูกกินป่ะ
พี่ชายกำนันโป๊ด
ไหมได้เลยค่ะ
แม่ช้างยายของนิวเยียร์มีพ่อคือดาวซีพี
ไหม ตีมาเละยืนดีๆลูก ยืนดีๆ
ประวัติการส่งลูกของแม่ช้างส่งลูกหลักล้านทุกตัวค่ะ
ดีไหม
เป็นแม่พันธุ์หลักอยู่ที่คอกของพี่กุ้งอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์
แม่ช้าง ค่ะ
ตัวนี้ค่ะแม่พันธุ์ทีเด็ดนะคะของคอกพี่กุ้งเลย
เด็ด
เป็นต้นสายเป็นต้นทางของควายยักษ์หลายๆตัวนะคะตัวนี้คือ
แม่ช้าง
ค่ะ
ตัวนี้คือแม่ช้างตัวเด็ดในคอกในการจ่ายลูก
ค่ะ แม่ช้างนี่มีที่มาที่ไปยังไงคะพี่กุ้ง
แม่ช้างแกเป็นลูกของดาวซีพี จ้ะเป็นลูกของดาวซีพี
ค่ะ ค่ะแล้วตัวแม่ของแม่ช้างอะค่ะ
แม่ช้างแกเป็นมีเลือดผสม
ค่ะ อ๋อ
คือเราไม่
นี่
เอาแค่พ่อ
ต้นสายค่ะ ก็ ตัวแม่ช้างเองเป็นสายของดาว CP นะคะ
ดาวซีพี
แล้วลูกของแม่ช้างที่โดดเด่นเลยก็คือ
แม่ปีใหม่
ค่ะ
ยายเพชรสยามแล้วก็แม่เมษา ก็จ่ายลูกเด็ดๆหลายตัวอยู่
ค่ะ ค่ะแม่ปีใหม่นี่ก็เป็นแม่ควายสุดหวงเลยนะคะอยู่ที่คอกพี่เล็กอุทัยนะคะซึ่ง
คอกพี่เล็ก
ตัวของแม่ปีใหม่เองก็เป็นแม่ของ เพชรสยาม
เพชรสยาม
ค่ะดังนั้น ตัวแม่ช้าง ก็เป็น
ยายของเพชรสยาม
ยายเพชรสยามค่ะ อื้อหือ
แม่ปีใหม่มีความสูงใกล้ๆ 160 เซนติเมตร ผิวพรรณออกสีเหลืองทอง ลักษณะใหญ่ อ่าง หนา ลึก พลังน้ำนมสุดยอด ครบเครื่องสำหรับการเป็นแม่พันธุ์ และที่สำคัญแม่ปีใหม่มีประวัติการส่งลูกเป็นควายยักษ์
โอ้โห นม หน้าขาวพวกดูกินนม
ลูกตัวแรกของแม่ปีใหม่คือเพชรสยาม ความสูงใหญ่ใกล้ๆ 180 เซนติเมตรไปแล้วค่ะ เป็นควายของผู้ใหญ่แคทอุทัยธานี เพชรสยามเป็นควายที่มีกระดูกใหญ่ เนื้อเยอะ ผิวพรรณสวย แบบเดียวกับแม่ปีใหม่เลยล่ะค่ะ เพชรสยามเกิดจากการผสมเทียมน้ำเชื้อรุ่งเพชรเข้ากับแม่ปีใหม่ ตัวที่2คือดวงตะวัน มีความสูงใหญ่ 170 เซนติเมตร เป็นควายของพี่เล็กอุทัย ลักษณะของดวงตะวันเป็นควายหนา ลึก ดวงตะวันเกิดจากการผสมระหว่างพ่อโชกุน เหล่าควายงามสุดเก๋าของอุทัยธานี ผสมจริงเข้ากับแม่ปีใหม่ ตัวที่3คือเจ้าอาทิตย์อุทัย มีความสูงราวๆ 160 เซนติเมตร เป็นการผสมจริงระหว่างโชกุนกับแม่ปีใหม่ เช่นเดียวกันกับดวงตะวัน และตัวล่าสุดคือเจ้านิวเยียร์ เป็นการผสมจริงระหว่างปีใหม่กับอัศวินของสจ.เต๋าจากอัศวินมงคลฟาร์ม
นิวเยียร์ค่ะคุณผู้ชม อลังการมากนะคะ ลูกของแม่ปีใหม่ค่ะ แม่ของเพชรสยามนะคะ นี่เจ้านิวเยียร์เป็นลูกตัวล่าสุด ตอนนี้ที่เห็นอยู่คืออายุ 6 เดือนนะคะ นิวเยียร์เกิดเดือนธันวาคมค่ะ พ่อของนิวเยียร์คือ อัศวินค่ะ โอ้โห ยักษ์ชนยักษ์นะ แม่ตัวนี้คือแม่เดียวกันกับเพชรสยาม เป็นแม่ของเพชรสยามเลยนะคะ เพชรสยามก็คือพี่ของนิวเยียร์ เพชรสยามนี่เป็นลูกตัวแรกของแม่ปีใหม่นะคะ เป็นลูกตัวผู้ตัวแรกก็คือลูกของแม่ปีใหม่ เพชรสยาม เสร็จแล้วก็มาเป็น ดวงตะวัน แล้วก็มาเป็นอาทิตย์อุทัย เสร็จแล้วตัวที่4นี้นะคะ ก็มาเป็นเจ้านิวเยียร์ตัวนี้นี่แหละค่ะ เนี่ย เป็นไง อลังการมากอะ ดูควายตัวผู้ อายุ 6 เดือน ใหญ่ไหมดูขานะ นี่แหละ กินนมแม่อยู่ ไม่ธรรมดา ตัวแม่ปีใหม่เองนี่ก็เป็นลูกของแม่ช้างนะคะ คอกพี่กุ้งลาดยาวนะ ส่วนอัศวินเองก็ไม่ต้องพูดถึงเป็นพันธุกรรมของควายยักษ์อยู่แล้ว ลูกทองตีนโตกับแม่บัวบานซึ่งมีความสูง170กว่าเลยนะคะ172 เซนติเมตรนะแม่บัวบานแม่ของอัศวิน ตัวอัศวินเองเป็นลูกทองตีนโตกับ แม่บัวบานของคุณลุงกำนันโป๊ดนะคะ ตอนนี้อยู่กับเสียเต๋าอัศวินมงคลฟาร์ม พอเลือดพันธุกรรมควายยักษ์อย่างอัศวินมาผสมเข้ากับแม่ปีใหม่ที่ให้ลูกเป็นยักษ์อยู่แล้วแล้วยักษ์ทุกตัวนะ มาเป็นนิวเยียร์ตัวนี้ดูเอา ไม่ธรรมดา ดูดิ นี่6 เดือนอะดูความสูงเทียบความสูงนะคะกระเชง ดูขา แข้งขาใหญ่มาก แล้วก็เล็บหนา เล็บยังหนาเลยนะ ตัวนี้กลมกล่อมสุดๆอะนิวเยียร์ อนาคตยักษ์ตัวต่อไปแม่ปีใหม่นี่จะจ่ายลูกให้เนื้อหนังมา
ใช่
ดีมากเลยนะ
ก็
โหแล้วก็จ่ายลูกมาเป็นยักษ์ตั้งแต่เพชรสยามอะ
ใช่
ตัวแรกอะ แล้ว ดวงตะวันตัวต่อไปตอนนี้สูงเท่าไหร่แล้วคะดวงตะวัน
ดวงก็ ผมว่ามี170บวกๆแล้วนะตัวเนี้ย
เป็นลูกตัวที่2ต่อจาก เพชรสยามแล้วก็มาดวงอาทิตย์อุทัยอะคะ
ใช่ ดวงอาทิตย์ ก็160
อาทิตย์ก็160
160บวกแล้ว
แล้วก็มานิวเยียร์
นิวเยียร์นี่เห็นว่ามันความแตกต่าง ด้วยตัวพ่อก่อนนะพ่อเป็นอัศวินอัศวินก็เฉียด180นะ
ค่ะ ค่ะ
ได้ความสูงความยาวความใหญ่แล้วบวกกับแม่ปีใหม่ที่
ก็ให้ลูกยักษ์อยู่แล้วอ่ะ
พอให้ลูกยักษ์อ่ะปีใหม่ให้ลูกยักษ์
ก็ไม่ต้องห่วงเลย
ไม่น่าห่วง
นิวเยียร์
รออายุเขา แค่นั้นเองรอว่า
ค่ะ
เขาโตตาม พันธุกรรมตามวันเวลาเขาอยู่แล้ว
พี่เล็กเคยเห็นลูกแรกคลอดออกมาตัวไหนแบบใหญ่เท่านิวเยียร์ไหม
ไม่นะ
ยังไม่เคยเห็นอันนี้ใหญ่สุด
ยัง ใช่กินเลย
ยายกินดิน
แล้วเชื่องพันธุกรรมไอ้ตัวอัศวินมันเหมือนลูกแมว
ใช่ เชื่องมาก
เชื่องมาก
เล่นแบบสบายเลยอ่ะ
เท่ากันสี่ขานะขาหน้าขาหลัง
อ๋อขาเท่ากันเลยใช่ค่ะสี่ขาหน้าหลัง
ดูเขา ดูหน้า
นี่หันหน้าไปแล้วนะคะ
อลังการเนี่ย ไม่พลาด
ไม่พลาด ไม่พลาดตั้งแต่ออกมาแล้ว ตั้งแต่เด็กแล้ว
จริงๆถ้าเป็นตัวเมียน่าจะเราจะรู้สึกดีกว่านี้
โอ้โหถ้าเป็นตัวเมียก็
มันใหญ่จริงนะดูยักษ์ดูช่วงขาหลังแบบ มันยังเหลือๆเลยอะ
ใช่ค่ะ
ผมดูควายนะดูควายจากประสบการณ์นี่นะ ช่วง สำคัญมาก
ช่วง
ช่วงขาที่มันยาวที่มัน เขาว่าบางทีจะบอกว่ายาวพิเศษอะ
ค่ะ
อย่างเงี้ยมันทั้งยาวทั้งใหญ่
ทั้งยาวทั้งใหญ่ใช่
ดูช่วงขาหลังเขาเนี่ย มันได้ยาวเล็บหนา
เพราะว่าถ้าช่วงขาสั้นยังไงอะเตี้ย
ก็ส่วนใหญ่
แน่นอน ส่วนใหญ่จะเป็นเช่นนั้น
มัน ไม่สูงมากกัน
จะไม่สูงมากใช่ค่ะ
แต่อย่างเงี้ยช่วงเขาดีอะช่วงยาว
ถ้าเลี้ยง ตอนเป็นเด็กถ้าเลี้ยงให้อ้วนกลมน่ารักมันก็ดูน่ารักไปแต่มันจะไม่โตให้ไง
ใช่เราอยากได้ควายที่มันครบเครื่อง
ค่ะ
สูงยาวใหญ่หนาลึก
นิวเยียร์ครบเลย
นิวเยียร์
เสี่ยเต๋าเชงถามหน่อยสิเสี่ยเต๋า
ครับผม
ตั้งแต่เราผสมพ่อพันธุ์ของเราไปอัศวิน
ครับ
น้ำเชื้อกระจายไปสู่เกษตรกรเนี่ยค่ะได้เคยเห็นผลงานลูกของอัศวินตัวไหน ใหญ่กว่านิวเยียร์มีไหมคะ
ตอนนี้ต้องให้เขาเป็นเบอร์หนึ่งเลยครับคุณเชง ถือว่า
เบอร์หนึ่งเลย
ใช่ครับณตอนนี้ ลูกของอัศวินเจ้านิวเยียร์นี่ถือว่าเป็น ลูกควายที่ตัวโตที่สุดนะตอนนี้เลยครับคุณเชงนะครับ
ค่ะ โอ้ความใหญ่โตของนิวเยียร์เนี่ยมันน่าจะเป็นความพอดิบพอดีจากทั้ง พันธุกรรมของทั้งอัศวินด้วยแล้วก็ตัวของแม่ปีใหม่ที่ส่งลูกด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับผม
เมื่อพูดถึงสายพ่อของเจ้านิวเยียร์ซึ่งนั่นก็คืออัศวิน เป็นที่ทราบกันดีว่าอัศวินคือควายที่สืบสายเลือดมาจากเหล่าควายยักษ์จากฝูงของกำนันโป๊ด และอัศวินเป็นลูกของทองตีนโตกับแม่บัวบาน ซึ่งเป็นส่วนผสมที่กำนันโป๊ดหวงมากๆ เพราะอัศวินคือควายสายเจ้าหมูยักษ์บวกกับเหล่าตะแกะลาดยาว
สิ่งที่ ได้จากพ่อนะครับสายพ่อเลยก็คือเรื่องของ กระดูกโครงสร้างนะครับผมนะครับท่านผู้ชมครับดูจากกระดูกขานะครับ เขา ควาย6 เดือนนี้เขาเท่ากำปั้นมือผมเลยนะครับ ส่วนที่ได้มาจากทางสายแม่นะครับก็จะเป็นในเรื่องของ มัดกล้ามเนื้อนะครับผม นะครับที่แม่ปีใหม่เนี่ยจะให้ลูกออกไปทางที่แบบมัดกล้ามเนื้อที่เยอะนะครับผมเนื้อเยอะนะครับผมฮะ
ค่ะ
ทางพ่อก็จะออกไปทางสูงใหญ่นะครับผม แล้วก็เจ้านิเยียก็จะออกมาเป็นสูงใหญ่แล้วก็มีมัดกล้ามเนื้อด้วยก็ถือว่าเป็นควายยักษ์ที่ลงตัวเลยครับคุณเชง
ลงตัวเลยโครงสร้างก็มีเนื้อหนังก็มาเป็นนิวเยียร์เลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผม
ถ้าอยากจะให้เสี่ยเต๋าแชร์ประสบการณ์ในการที่พัฒนาควายมาค่ะ
ครับ
ทิศทางของ มองเฉพาะตัวนิวเยียร์
ครับ
อย่างเนี้ยถ้าเป็นควายแบบเนี้ย
ครับ
อนาคตเขาจะเป็นยังไงคะ ถ้าให้มอง
ถ้าในมุมมองผมนะครับผมว่า จะเป็นควายยักษ์นะครับผมใช้คำว่าควายยักษ์เลยนะครับที่ เป็นควายยักษ์ที่มีเนื้อเหมือนนักซูโม่ตัวใหญ่ๆครับคุณเชงจะประมาณนั้นเลยนะฮะ
ค่ะ
ครับผม
นี่ค่ะที่เชงต้องถามเสี่ยเต๋าแล้วก็ให้คุณผู้ชมรับฟังไปพร้อมๆกันนี่เป็นเหมือน การมองเนาะแชร์ประสบการณ์แล้วก็การมองควายเพราะว่าเวลาคนที่ดูควายเนี่ยดูตั้งแต่เด็กอ่ะ
ครับผม ครับ ครับผม
มันมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงแต่อย่างนิวเยียเนี่ยพี่เล็กเองก็บอกแล้วค่ะว่าไม่น่าพลาดเพราะว่าทั้งพันธุกรรมพ่อแม่
ใช่ครับ ครับ ครับผม
รวมถึงตัวเขาเองที่ออกมาด้วย
ครับ
นี่แหละค่ะก็เลยถามเป็นทิศทางให้คุณผู้ชมฟังไปพร้อมกันว่า ถ้าเราเห็นนิวเยียตอนเด็ก6เดือนเป็นแบบนี้
ครับ ครับ
อนาคตจะเป็นยังไง
ครับ
ก็ไม่น่าพลาด
อนาคตเป็นยักษ์แน่นอนตัวนี้
อนาคตเป็นยักษ์แน่นอน
<laughs> ครับผม
นี่เสี่ยเต๋าสูงเท่าไหร่คะ
ผม180ครับ
180นะคะเสี่ยเต๋ายืนเทียบนะแล้วก็นิวเยีย6เดือนนี่เห็นไหม
ครับ ครับผม
ยืนอยู่ตรงนี้
โต โตจริงๆ
โตดีนะคะ
<laughs> โตดีมากนะฮะ
โตดีกระดูกใหญ่แข้งขาเล็บเล็บแบบโอ้โห
อลังการมากครับ
อันนี้ของจริงเลย
<laughs> ตอนที่ทับนิวเยียร์น่าจะประมาณ5 ปีครึ่งครับ5 ปีครึ่งช่วงนั้นเลย
ค่ะ
ครับผม
ตอนที่อัศวินทับกับแม่ปีใหม่ตอนนั้นอายุประมาณ5ปีครึ่ง
ใช่ครับประมาณ5 ปีครึ่ง
ก็เป็นช่วงที่น้ำเชื้อกำลังนิ่ง
ใช่ครับผมน่าจะกำลังพอดีเลยฟันสาม
กำลังดี
คู่ครับผม
แสดงว่าอย่างนี้อายุของพ่อพันธุ์ก็มีส่วนสำคัญมากในการพัฒนาควาย
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าอย่างลูกอัศวินที่เกิดปีนี้นะครับผม ของผมเองที่บ้านนะครับ ก็ถือว่าดีกว่าชุดก่อนๆนี้เยอะเลยคุณเชง นะครับผม
ค่ะ
เหมือนกับเลือด
เขาถึงว่า
เขานิ่งขึ้นนะครับ
เลือดนิ่งขึ้น
ใช่ครับ
การจ่ายลูกก็จะนิ่งขึ้นด้วย
ใช่ครับคุณเชง
โอ้มันประจวบเหมาะกันหลายๆอย่างนะคะ
ครับ
พ่อพันธุ์ก็ต้องอายุพอดิบพอดี
อายุได้ด้วย
แม่พันธุ์ก็ต้องสดแล้วก็อายุได้ด้วยเหมือนกันให้ลูกมาแล้วสัก2ตัว3ตัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับผม ใช่ครับ ครับ ถ้าเป็นตัวที่สามนี่จะ
perfect
เด็ดเลยครับผม
นี่คือประวัติพันธุกรรมของนิวเยียร์ที่สามารถตอบคำถามได้ว่า เหตุใดนิวเยียร์จึงโดดเด่นตั้งแต่เด็ก
The spotlight, the spotlight, the spotlight.
นี่คือเรื่องราวของนิวเยียร์อนาคตควายยักษ์ที่น่าจับตามองมากที่สุดอีกหนึ่งตัวของเมืองไทยค่ะ
The spotlight, shining bright on the fields tonight. Under the sun where the rivers.